นอกจากทหารของกองทัพแล้วกำลังพลในหน่วยอื่นๆเดี๋ยวจะหาว่าไม่พูดถึงไม่ต้องน้อยใจนะคะตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าตชด.
ครับ
หน่วยทหารพรานซึ่งบางคนบอกว่าทำไมพูดถึงแต่ทหารใส่ชุดลายพรางไม่พูดถึงชุดดำเลยพูดตลอดค่ะทหารพรานนักรบชุดดำพูดตลอดหน้าแนว วันนี้มีภาพของทางด้านผู้บังคับการตชด.ภาค 2 เห็นบอกว่าลงพื้นที่ไปเยี่ยมกำลังพลตชด.เขาบอกว่ามีเจ็บทั้งหมด14นายปลอดภัยทุกนายตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล พลตำรวจตรีดร.กิติศักดิ์นะคะลงพื้นที่ไปพูดคุยกับหน่วยตระเวนชายแดนที่อุบลราชธานีแล้วก็สอบถามเรื่องของอาการของตชด.ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
โอ้ผู้การไปไอ้วันที่ยิงกันผู้การก็มีเพื่อนเป็นเตรียมทหารนะมีทั้งในพลทหารอันนี้เดี๋ยวจะขอยืมโดรนเดินอะไรของเขามาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ ก็เดี๋ยวจะพยายาม ทำให้มันปลอดภัยอ่ะ ปลอดภัยคนที่ไอ้ที่ไม่ที่มันจะต้องไปพักฟื้นเนี่ยมันต้องมาทดแทนอันนี้ช่วยดูให้พี่นิดหนึ่งยังไงไอ้ตรงนั้นไงอย่างน้อยสมมติถ้ามันนานๆเนี่ยมันก็ต้อง ถอยมาสักกี่คนแล้วพี่จะได้ทำประเด็นตรงนั้นอีกทีนะช่วยให้เขาเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยแต่หนึ่งครูต้องไม่ตกใจก่อนนะครูต้องอยู่ตรงนี้สู้ๆก่อนแล้วเด็กที่อยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็มาคุยกันเดี๋ยวผู้การจะเอางานกรมานั่งคุยแล้วสอนเขาให้สนุกแบบว่าเกิดอย่างนี้ต้องทำยังไงเนี่ย บทเรียนไม่มีเป็น case study ที่ดีนะเดี๋ยวฝากไว้ให้เด็ก
คุณผู้ชมฮะและตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยหนึ่งคือปกป้องอธิปไตย
ค่ะ
สองเวลาว่างที่บอกว่าไปบอกกับเด็กๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะเด็กลูกเล็กเด็กแดงชาวบ้านพวกนั้นน่ะครูตชด.เขาก็ต้องสอนเด็กๆด้วยแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นไม่ต้องตกใจนะลูก คุณครูตชด.เขาเนี่ย มียุทธวิธีอยู่แล้วเพราะทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ได้อยู่ในบทเรียนแต่คุณครูเขาต้องพาพวกหนูปลอดภัยทุกคน
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะวันนี้เอาแหละถามว่าปลอดภัยทุกคนเอาตามความเชื่อเราบ้างเนาะฝั่งทหารเราก็รายงานไปว่าทหารเขมรเนี่ยตายเป็นเบือเลยแต่ทหารไทยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้พี่เก๋เขาเล่าไปแล้วเรื่องหลวงปู่ศิลาวันนี้ทหารอีกคนนึงบอกว่า คุณผู้ชมฮะบาดเจ็บจากกระสุนปืนคอของเขมรกระสุนปืนคอคือปืนใหญ่ๆฮะปัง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 อย่างเงี้ยที่อยู่บนเนิน
ยาวนะ
ไม่ระคายผิวอะไรเลย
อู้
ถามว่าพี่มีของดีอะไรอ่ะพี่อธิวัฒน์ฮะ พ่อของพลทหารที่ได้รับบาดเจ็บบอกอุ้ยไม่ไปนี่เลยบอกว่าเอ้ยมีอะไรของดีอะไรหรือเปล่า มีฮะพบเพียงร่องรอยแบบสะเก็ดระเบิดอะไรต่างๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองแผลถลอกปอกเปิดนิดๆหน่อยๆถามว่าเหรียญที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือเหรียญอะไร เหรียญหลวงพ่อเฮงฮะคุณผู้ชม หลวงพ่อเฮง วัดด่านช่องจอม
เจ้าอาวาสวัดบ้านด่านช่องจอมค่ะ
เห็นบอกว่ามีการมอบเหรียญให้แล้วก็บอกว่าเนี่ยฮะพกติดตัวไปสุดท้ายแล้วเนี่ยก็รอดกลับมาได้ไม่มีอันตรายอะไรใดๆเลย
เป็นทหารแนวหน้าประจำหน้าด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ ปรากฏว่ามีเหตุปะทะกับทางกัมพูชา ทางกัมพูชาได้ใช้ปืนคอ ยิงเข้ามาใส่ทหารไทย จำนวนหลายลูกนะครับ ตกใกล้ๆลูกชาย ก็ได้รับ เรียกว่าสะเก็ดนะครับกระทบกระเทือน แล้วก็หลายลูกที่ตกใกล้ๆก็ลูกชายก็ปลอดภัยดีครับ แต่สะเก็ดระเบิด ก็ไปฝังอยู่ตามติดตามหมวกนะครับทางทหาร ซึ่งลูกชายตอนนี้ก็ได้รับการดูแลจากทางโรงพยาบาลอย่างดีนะครับ ก็ลูกชายถือเหรียญ หลายเหรียญอยู่ที่เป็นเหรียญมงคลนะครับ
ครับผม
หนึ่งในนั้นก็จะมีเสือเบิกฟ้ามหาเฮงของหลวงปู่เฮงนะครับและก็เหรียญที่ได้จากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เสือเบิกฟ้ามหาเฮง ครับ
จากท่าน ธนากรนะเจ้าของโรงสีสุพรรณให้มาที่ วัดศรีเทพนะครับที่ปราสาทศรีเทพนะครับ
นี่ก็เป็นเขาบอกว่าพอไปดูเนี่ยนะฮะไอเหรียญเมื่อสักครู่นี้ เหรียญรุ่นเสือเบิกฟ้ามหาเฮง หลวงปู่เฮง เจ้าวาดวัดบ้านด่านช่องจอมเหรียญเนี่ยเห็นบอกว่าได้มาจากเพชรบูรณ์
ค่ะ
แล้วก็บอกว่า มีคนให้มาแล้วก็บอกว่าได้มาหลายปีแล้วและอีกอันหนึ่งก็คือเหรียญพญาครุฑ ลูกชายเนี่ยพกติดตัวตลอดและก็ไปสู้รบในครั้งนี้ด้วยพอไปสู้รบในครั้งนี้ก็อาจจะเป็นเพราะเอาแหละอำนาจบารมีของเหรียญพุทธคุณต่างๆช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย
คือโดนกระสุนน่ะแต่ว่าถากไปโดนนะแต่มันไม่เข้า
โดนแต่ไม่เข้าฮะ
นี่ค่ะก็ยังปลอดภัยอยู่คุณผู้ชมคะนี่คือกำลังใจที่ส่งไปให้ถึงทหารแนวหน้า